ครับ สวัสดีครับ ผม ชื่ออาทิตย์ครับ วันนี้ เราจะมา test ตัว performance test ตัว DieselGenerator ครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็น generator รุ่น 20 kVA นะครับ ครับ ก็ ครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว GMP 20 PXS นะครับ ที่ 20 kVA นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ ในส่วนของ gen นะครับก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นชุด control นะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัว controller นะครับ รุ่น PLC 920 นะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้ Start Stop Gen นะครับ อันนี้เป็นหัวใจหนึ่ง ในการ test gen นะครับในการทำงานของ generator นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่ใช้จ่ายโหลดนะครับ เข้าไปยัง โหลดที่เราต้องการใช้นะครับ โอเคครับ ในส่วนด้านหลังนี้นะครับ ตัวนี้ คือโหลดแบงค์นะครับ โหลดแบงค์ตัวนี้ ก็ concept การทำงานก็คือเหมือนกับจำลองโหลด สมมุติว่าอันนี้คือเป็นมอเตอร์ไซส์ต่างๆนะครับ ที่กี่กิโลวัตต์ตัวนี้ สามารถ test ได้ถึง 600 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานนะฮะเดี๋ยวต้องรอสัญญาณและก็ไฟจาก generator นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรา start gen ก่อนนะครับ ก็ต้องมั่นใจว่าตัวนี้เบรกเกอร์เนี่ย off นะฮะ ก่อนอันดับแรก นะครับ แล้วก็ เปิด key switch นะครับ ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ครับพอเรียบร้อยแล้วนะฮะพอพร้อมแล้วเนี่ย เราก็กดปุ่ม start นะครับ ปุ่มสีเขียวนะครับ start เลย ครับ ตอนนี้ gen ทำงานแล้วนะครับ เราดูสถานะได้นะครับ ตอนนี้เป็น ไฟนะครับที่จ่ายออกนะครับ เป็น output นะครับที่ line นะครับที่ 220 องศา220 โวลต์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น line to line นะครับ ก็จะอยู่ที่ 380 องศา380 โวลต์นะครับ ก็อันนี้เป็นความถี่นะครับ ก็จะประมาณ 52 แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราถ้าเราขึ้นโหลดปุ๊บเนี่ยมันจะตัวนี้มันจะแสดงผลนะครับ ก็จะเป็นจะวัดได้ว่าโหลดที่เราจ่ายไปนั้นกี่แอมป์นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของกิโลวัตต์นะครับ ว่า gen ตัวนี้จ่ายไปแล้วกี่กิโลวัตต์นะครับ แต่ละเฟสนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมนะครับว่า total เนี่ยอยู่ที่กี่กิโลวัตต์ และก็ใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ ประมาณนี้ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test ได้เลยนะครับ ก็ผมจะ on ตัวเบเกอร์นะครับ ครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีไฟสถานะ 3 เฟสขึ้นนะครับ ก็จะเป็น A B C นะครับ เฟส1เฟส2เฟส3นะครับ เรียบร้อย อันนี้พร้อมแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นตัว load bank เนี่ยเราก็ on ตัว panel นะครับ เป็นชุด control ชุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น power meter นะครับ ก็สามารถมอนิเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ ก็สิ่งที่เราจะดูก็คือกิโลวัตต์ แล้วก็กิโลวานะครับ แล้วก็กิโลวานะครับ ประมาณนี้ สิ่งที่เราจะดูก็เป็นแค่ตัวกิโลวัตต์ตัวนี้นะครับ ที่เราจะ บันทึกค่านะครับ ส่วน แผงด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวโหลดที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ว่า อย่างเราต้องการ ที่ 2 กิโลวัตต์เนี่ยเราก็ on ที่ 2 กิโลวัตต์ขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดพัดลมนะครับ ตัวนี้ ฮีเตอร์ตัวนี้มันต้องใช้พัดลม ในการระบายความร้อนออกนะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ short circuit นะครับ ก็ผมจะ on พัดลมนะครับแฟนนะครับ fan on ครับ